เอาล่ะทุกคนวันนี้ one day trip นะคะ ก็คือวันนี้วันอาทิตย์ และเราก็กำลังจะไป ไปไหนเนี่ย ลืม
ไปตลาดจ้ะ
เออใช่ ไปตลาดไปซื้อปลาไปปล่อยนะคะ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันที่เป็นวันพระด้วยแล้วก็เป็นวันทำบุญด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดไปซื้อปลานะจ๊ะไปปล่อยกัน ไปเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังตลาดสะพานใหม่นะคะ ซึ่งที่มีเหล่าหมูปลาบรรดาหมูปลาเยอะแยะมากมาย เราจะไปซื้อปลากันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน โอเค เรามาถึงตลาดแล้วจ้า เลี้ยวเข้าตลาด signature จะต้องมีศาลพระพรหมอยู่ข้างหน้าตลาดยิ่งเจริญนะคะ เราก็ทำการไหว้ท่านก่อนเลย เข้ามาแล้วในส่วนของตลาด อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้องปลากันนะจ๊ะ ไหนได้อะไรมาคะ
อืม มีลูกชิ้น ลูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ลูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุด
นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่
Oh my god
ใหญ่มากๆ
ใหญ่ แล้วก็นางได้สับปะรดผู้แลมา โอ้โห รอดแล้วเรา และแล้วเราก็มาถึงนะคะ บึงที่เราจะมาปล่อยปลา ตอนนี้เรากำลังแช่น้องปลาอยู่ ให้เขาแบบว่าชินกับอุณหภูมิน้ำของที่นี่ เพื่อที่เราจะปล่อยแล้วเขาจะไม่น็อกนะฮะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้จะได้มาปล่อยปลา
รู้สึกดีมากนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังรอให้อุณหภูมิปลาเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางก่อนละเธอ อากาศดี ซึ่งเราก็ใส่เสื้อคลุมมา อยู่ใต้ ใต้ถุนวัดนะคะ ใต้โบสถ์ที่วัดวรเชษฐ์ เราก็ใส่เสื้อคลุมมาให้เรียบร้อย เพราะว่าเสื้อเขามันเอวลอย เรียบร้อยไว้ก่อน ให้น้องปลาแบบไม่ตื่นตัวมาก แล้วก็อุณหภูมิน้ำกับอุณหภูมิตรงเนี้ยมันจะได้เท่ากัน เวลาเราปล่อยมันจะได้ไม่น็อก อืม วันนี้เราซื้อปลาอะไรมาปล่อยจากที่ตลาดยิ่งเจริญ อันนี้คือปลาไหล ทาดา
อืม
นี่น้องปลาไหล มองดูใกล้ๆน้องก็น่ารักดีเหมือนกันนะ <laughs> มาเดี๋ยวปล่อยปลากันค่ะ พวกถุงพลาสติกอะไรเงี้ย ปล่อยเสร็จก็ต้องเอาไปทิ้งด้วยนะ ฮัลโหล น้องปลาไหล เขารู้ว่าเขาจะต้องแบบมีชีวิตใหม่ที่ดี ก็อนุโมทนาสาธุกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย น้องปลาว่ายกันแบบมีชีวิตใหม่ที่แบบว่าแฮปปี้มาก ได้บุญ